สวัสดีชาว Digital Kids ทุกคนกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมวูฟครับ จากคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับ เราได้ทำการต่อประกอบหุ่นยนต์รถตำรวจคันนี้นั่นเองครับผมอ้าวล้อหลุดแล้วนะครับ
A few moments later.
วันนี้นะครับเราจะมาต่อประกอบหุ่นยนต์รถจี๊ปกันครับ โดยเราจะแยกชิ้นส่วนเจ้าตัวหุ่นยนต์รถตำรวจกันเลยนะครับผมเรามาเริ่มกันเลย
Okay.
วิธีแยกนะครับก็ง่ายดายมากเลยครับ ง่ายกว่าตอนประกอบเยอะเลยนะครับผมเพียงแค่เราถอดมันออกมานะครับ
Okay.
ดึงๆนะครับผม นี่เราก็ถอดออกมาครึ่งคันแล้วนะครับ อุ๊ยอุ๊ยล้อหลุดล้อหลุด โอเคครับต่อไปเราจะแยกชิ้นส่วนพวกน็อตกันนะครับผม โอเคครับในการถอดน็อตนะครับ เราจะใช้นี่เลยนะครับ ไม้ถอดน็อตซึ่งจะสามารถถอดน็อตได้ง่ายมากๆนะครับผมเพียงแค่เรานำไม้ถอดน็อตเนี่ยนะครับจิ้มเข้าไปแบบนี้นะครับผมใส่เข้าไปแบบนี้แล้วก็ดึงออกมา
Okay.
หรือว่าเราจะทำการจิ้มเจ้าตัวน็อตออกมาก็ได้นะครับ โดยเราจะสลับฝั่งกันนะครับ จากฝั่งนี้นะครับมาฝั่งนี้แล้วก็ทำการทิ่มมันเข้าไปทิ่มมันเข้าไปใครสะดวกวิธีการไหนก็แล้วแต่เลยนะครับผมจะดึงแบบนี้ก็ได้นะครับ
Okay.
นี่นะครับดึงน็อตแบบนี้ก็ง่ายเช่นกัน โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการรื้อเจ้าตัวหุ่นยนต์รถตำรวจของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับชิ้นส่วนก็จะกระจัดกระจายแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีชิ้นส่วนที่เพิ่มเข้ามานะครับก็คือเซ็นเซอร์นั่นเองจะเป็น iLamp ทั้ง 2 ID นะครับผมแล้วก็จะมีนี่เลย IR sensor นะครับหรือ Infrared sensor นั่นเองครับผมเดี๋ยวเราจะไปประกอบรถจี๊ปกันต่อเลยครับผม
Okay.
เสร็จแล้วนะครับหุ่นยนต์รถจี๊ปของเราที่ประกอบขึ้นจากชุดประกอบหุ่นยนต์ uKit Advance นั่นเองครับผมต่อไปเราจะไปทำการ
Okay.
coding กันครับ ซึ่งเราจะใช้แอป Jimu เหมือนเดิมเลยนะครับผม ไปที่แท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟนของเรานะครับผมเปิดแอปพลิเคชัน Jimu ขึ้นมา แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธกันนะครับ อย่าลืมนะครับผมเปิดสวิตช์เจ้าตัวรถจี๊ปของเราด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการ Connect เชื่อมต่อกันนะครับผมโอเคครับ ตอนนี้เราได้ทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมา
Okay.
coding เจ้าตัวไฟ Eye Lamp ของรถจี๊ปของเรากันก่อนเลยนะครับ ซึ่งจะมี 2 ID เจ้าตัวนี้คือ ID ที่ 1 นะครับผมเจ้าตัวนี้คือ ID ที่ 2 เดี๋ยวเราจะ coding ให้เขาแสดงไฟนะครับ โดยไปที่โชว์นะครับผมแล้วก็ลากนี่นะครับ LED Custom Light นี่นะครับผม ลงมาแบบนี้เลย แล้วก็กดที่ ID ที่ 1 ตรงนี้นะครับ เรียก ID ที่ 2 มาด้วย จากนั้นให้ไปกดตรงไฟกลมๆตรงนี้ ใครที่ชอบสีรุ้งไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะ
Okay.
แล้วก็ใครที่อยากจะเปลี่ยนสีนะครับผมก็สามารถเปลี่ยนสีได้ตามใจชอบเลย อยากจะใส่สีเหลืองสีอะไรนะครับ สามารถใส่ได้เลยนะครับผม แต่อันนี้เดี๋ยวพี่ขอใช้สีแดงก่อนนะครับน้องๆแบบนี้
Okay.
ทั้ง 2 ID เลย แบบนี้นะครับผมแล้วลองกด
Okay.
Start ดูครับผม แต่ต้องลากบล็อกตรงนี้นะครับ มาที่คลิก run start แล้วก็กด Start เล่นดูครับ นี่นะครับไฟเขาก็จะเป็นสีแดง ต่อไปเดี๋ยวเราจะใช้เจ้าตัว
Okay.
IR sensor นะครับผมก็คืออยู่ตรงนี้ทำการเปลี่ยนสีไฟของเจ้าตัวรถจี๊ปของเรานั่นเองทำยังไง เดี๋ยวเรา Copy ก่อนนะครับ Coding ด้านบนแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราทำการ
Okay.
Copy Coding ด้านบนก่อนนะครับ แล้วก็ลากลงมาแบบนี้ จากนั้นให้เรานะครับผมทำการเปลี่ยนสีไฟทั้ง 2 ID นะครับผม
Okay.
กดโอเคครับ ID ที่ 2 เหมือนกันครับทำเหมือนกันเลย แบบนี้นะครับผม จากนั้นให้เรานะครับไปที่ Control ก่อนนะครับ แล้วก็ลาก else if ตัวนี้นะครับลงมาแบบนี้นะครับผม แล้วก็เอา LED บล็อกแรกนะครับ ลากใส่ตัวบนไปก่อน แล้วก็บล็อกที่ 2 ที่เราสร้างขึ้นมา ไปใส่ตรง else นะครับผมแบบนี้ ต่อไปเราจะใช้เงื่อนไขนะครับ ให้เรามาที่ match ก่อนนะครับผม แล้วก็ไปที่ตัวนี้นะครับ
Okay.
1 เท่ากับ 1 ตรงนี้ แล้วก็ไปที่เซนเซอร์ให้ลาก IR sensor หรือ infrared sensor นะครับ ลงมาต่อแบบนี้นั่นเอง แล้วก็ให้ใช้เครื่องหมายนะครับ น้อยกว่าประมาณ 15 แล้วก็เราจะใช้การหน่วงเวลาเพิ่มเติมเข้ามา ลากบล็อก wait ตัวนี้นะครับ ลงมาแบบนี้ หน่วงเวลาสัก 2,500 millisec นะครับผม โอเค จากนั้นลองกด play เล่นดูครับ โอเคครับ ต่อไปให้เราไปที่ Control เหมือนเดิมนะครับ แล้วลาก Replace นะครับผมลงมาแบบนี้ แล้วก็เอาบล็อก if ตัวนี้นะครับ มาต่อข้างใน replace แบบนี้เลย แล้วก็ลากมาต่อกับ click run to start จากนั้นกด start นะครับผม ตอนนี้ไฟรถจี๊ปของเราเป็นสีน้ำเงินอยู่นั่นเองครับผม โอเคครับ
Okay.
ต่อไปเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนสีไฟรถจี๊ปนะครับ เพียงแค่ใช้มือของเรานะครับ ในการเปลี่ยน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันเลย 3 2 1เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยแล้วนั่นเอง เป็นไงบ้างครับทำไม่ยากเลยใช่ไหม ต่อไปเดี๋ยวเราจะให้เจ้าตัวรถจี๊ปนะครับ สามารถเคลื่อนไหวหรือเดินหน้าถอยหลังก็ไม่ยากเลย ให้เราไปที่ move นะครับผม แล้วก็ลากตัว rotate servo motor block ที่ 2 ลงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่ ID ที่ 2 ด้วย แล้วเปลี่ยนจาก clockwise เป็น counter clockwise เห็นไหมครับ เขาก็จะถอยหลัง อยากให้เดินหน้าก็สลับกันครับ เป็น counter clockwise กับ clockwise นั่นเอง เขาก็จะเดินหน้านะครับผมสังเกตดูว่าตอนนี้ไฟเขาเป็นสีอะไรอยู่ครับ สีน้ำเงินนั่นเอง ถ้าอยากให้ไฟเป็นสีแดงเราก็แค่ปิดตาเขาไปปุ๊บกลายเป็นสีแดงแล้วนั่นเอง ต่อไปเดี๋ยวเราจะ coding นะครับ เมื่อเจ้าตัวรถจี๊ปเจอสิ่งกีดขวางขึ้นมา สีไฟก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับผม แล้วเขาก็จะทำการหยุดหรือถอยหลังนั่นเองครับผม จะทำยังไงนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้เขาเดินหน้าอยู่ใช่ไหมล่ะ ต่อไปเราจะ copy code เขานะครับผม แล้วก็ลากลงมาต่อด้านล่างนะครับของ LED Custom นะครับผม แล้วก็เปลี่ยนสลับ coding กันเล็กน้อยนะครับผม นี่นะครับ ถ้าสมมติเขาเจอสิ่งกีดขวาง ไฟตาเขาก็จะเปลี่ยนสีนะครับ แล้วเขาก็จะถอยหลัง แล้วเขาก็ไม่เดินหน้าเลย ถ้าเขาไม่เดินหน้านะครับ กด stop นะครับผม แล้วก็ลากบล็อกข้างบนเนี่ยนะครับ ลงมาต่อด้านล่าง if แบบนี้ เขาเดินหน้าไปแล้วครับ เจอสิ่งกีดขวางปุ๊บ ไฟตาเปลี่ยนเป็นสีแดง แล้วเขาก็เดินหน้าอีกรอบเป็นสีน้ำเงิน เจอสิ่งกีดขวาง ปุ๊บ กลายเป็นสีแดง ก็ coding นะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับ และเราสามารถประยุกต์ใช้ได้อีกมากมายเลยนะครับ อันนี้เป็นแค่ basic เบื้องต้นทำให้น้องๆได้เห็นนะครับว่าการ
Okay.
coding เนี่ยใครๆก็สามารถ coding ได้แบบง่ายๆ ไม่ยากเลย ใครสนใจนะครับ อยากจะสั่งซื้อนะครับ สามารถกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆ และสามารถสั่งซื้อได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็มีหลักสูตรคอร์สเรียนด้วยนะครับ ใครที่สนใจอยากจะเรียนสามารถนะครับผมกดเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆ ได้เช่นกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าอยากจะให้พี่ทำอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์กระต่าย หุ่นยนต์แมว หรือหุ่นยนต์อะไรเราสามารถทำได้หมดนะครับผมอยู่ที่ว่ารูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างไรเท่านั้นเอง ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามคลิปวิดีโอต่อไปกันด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย